อย่างเงี้ยได้ติดคุกแทนได้แต่เขาให้ให้คิดวันละสองร้อย
เออ อ่า โอ้ก็ติดห้าวันดิ
ใช่อย่างธนาอย่างอย่างใคร
ว่า <laughs> เออ
โดนปรับเท่าไหร่ก็หักไปวันละสองร้อย
อ่า <laughs> เอ
<laughs> อ่าก็มีจ่าย
อ ไม่ ต้องมีครับ <laughs> เพราะนั้นต้องหาได้แล้ว
ครับเข้าไปติดดูนะครับ
นะ เออ นะฮะ
แต่คดีแพ่งไม่ใช่นะครับคดีแพ่งไม่มีจ่ายก็ต้องไป
ครับอืม
สืบทรัพย์บังคับคดีเอานะฮะไปตามตรวจสอบทรัพย์สินเอา
อ๋อ ครับอืม
นะครับแต่ถ้ามีแล้วยักย้าย
นะ อืม
มันก็เป็นคดีอาญาอีก
บางบางบางครั้งฮะทนาย
ครับ
เวลาเขาถูกฟ้องเนี่ยเวลาจำเลยโดนฟ้องในคดีแพ่งเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็ไปศาล
อืม
ไปศาลแล้วก็อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายให้
ครับ
อ่าเดี๋ยวผ่อนจ่ายให้ไปทำ
อืม
ทำสัญญา
อืม
โจทก์ก็อ่ะดีดีกว่าที่จะ ไม่ได้อะไรเลยเขาผ่อนให้ก็ยังดี
อืม ครับ
นะฮะก็ทำสัญญายอมกันในศาล
อืม
ปรากฏว่าก็ไม่จ่ายอีก
ครับ
นี่อย่างนี้มันก็เหมือนกับมันมันมันก็เหมือนกับเป็นการอ่าเป็นการพิพากษาอย่างหนึ่งไหมเขาต้องไปฟ้องร้องอีกหรือไม่หรือยังไงอีกไหม
ไหนฮะ
หมายหมายความว่าถ้าถ้าจำเลยเนี่ยโดนโดนฟ้องเนี่ยนะ
ครับแล้วไม่มาสู้คดี
โดนฟ้องแล้วเออไปสู้ดิ ไปไปศาลแต่ไม่ได้สู้
อ๋อ อืม
ไปยอมผ่อน
อืม
ทำสัญญายอม
ครับ คือมันก็เหมือนศาลตัดสินแล้ว
อืม อ่า
นะครับเพราะว่าถ้าเราไปตกลงยอมผ่อนตามสัญญายอม
ครับ
มันก็มีบันทึกอยู่ก็คือสัญญาประนีประนอมยอมความนะฮะศาลก็ตัดสินไปตามนั้น
อืม ครับ อืม
ตามที่คู่กรณีเสนอสนองกัน
ครับ
ตามที่เขาตกลงกัน
อ่าแต่มันมันมีผลดีตรงที่มันอาจจะได้ลดอะไรบ้างถูกไหม
ถ้า อ่าใช่อาจจะมีการลดหย่อน
อ่า อ่า
เรื่องดอกเบี้ยบ้าง
ครับ
หรือเงินต้นบ้าง
อืม
หรืออาจจะมีเงื่อนไขการผ่อนชำระ
ครับแทนที่จะจ่ายก้อนเดียว
อ่า แทนที่เราจะต้องถูกยึดทรัพย์
อืม
จ่ายก้อนเดียว
อ่า
นะฮะ
ก็ทยอยจ่ายไป
ก็อาจจะทยอยจ่ายเป็นหนึ่งปีสองปี
อืม อืมแต่แต่ถ้าไม่ทำตามนั้นคือจำเลยนี่ไม่ทำตามนั้น
ก็ถือว่าผิดสัญญา
ครับ
อ่าผิดสัญญา
เขาก็ โจทก์ก็สามารถยึดทรัพย์ได้เหมือนกัน
ใช่เขาก็สามารถที่จะบังคับคดีได้ยึดทรัพย์ได้นะครับ
ครับ อืมนะนี่ก็คือเรื่องในส่วนของของแพ่งบางอย่างเนี่ยนะอย่าง
ครับ
ทุกวันนี้เนี่ยทนายเอ็กซ์ ผ่านไป ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ย
ครับ
เมื่อสักยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะ
อืม
อ่าช่วงนั้นเนี่ย ผ่านไปเนี่ยก็ยังเป็นที่ดินในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยเป็นก็ยังเป็นทุ่งนาเป็นเห็นเห็นต้นตาลขึ้น
อืมครับ ครับ
เยอะแยะมากมายนะอย่างถนนสายสายหาดเจ้าเนี่ยโบเมื่อก่อนนี้
ครับ อืม
ไม่มีนะบ้านขนาดเนี้ย
ไม่มีครับเมื่อก่อนไม่มีแล้วก็ถนนก็แคบ
นะฮะ ครับอ่า
นะครับถนนก็แคบหลุมก็เยอะ
อ่า
นะครับทางก็เปลี่ยว
ครับโอ้เส้นนั้นที่เปลี่ยวมาก
ฉะนั้นสุดยอดแล้วครับ
สุดยอดแห่งความเปลี่ยว
โหเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้เจริญมากนะครับ
นะฮะ อ่า ไปทางมาบรรณอิฐนี่ก็เหมือนกัน
ครับ
นะเมื่อก่อนนี้ก็เป็นทุ่งนาตลอดแนว
เดี๋ยวนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นหมู่บ้านนะฮะทีนี้พอมันเกิดหมู่บ้านขึ้นมาหมู่บ้านขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดการ เหมือนกับเป็นเป็นพิพาทกันนะฮะ
อืม
อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังสักเรื่องหนึ่ง
ก็คือพอ
ครับ
ความเจริญ
ครับ
อ่าเริ่มเกิดขึ้น
ครับ
ความเจริญเริ่มเจริญขึ้นนะฮะวัตถุเริ่มเจริญขึ้นจิตใจคนก็แย่ลง
อ่า อืม ครับ <laughs> คือบางครั้งเนี่ยบ้านเนี่ยมันอยู่ติดกันเนี่ยนะ
อ่า
คือ คือคือซื้อบ้านเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนต้อง เหมือนซื้อหวยเหมือนกันนะ
มันไม่มีถ้าถ้าซื้อแล้ว
ถ้า ถ้าได้ข้างข้างบ้านดีเนี่ย
ครับ
ข้างบ้านเข้าใจเรา
อืม
นะมันก็ดีไป
ครับ
แต่ข้างบ้านเกิดเป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นคน
โวยเวกโวยวาย
อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
มันก็ปวดหัวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่แค่วันเดียว
มัน ครับอืม ครับ
เราอยู่จนตายอะฮะพูดง่ายๆนะครับ
อ่าอาจจะอาจจะขายต้องขายหนีแหละ
หนีไปอยู่ที่อื่นใหม่
อ่านะฮะบางครั้งนี่อ่าหลังคาเนี่ย นะฮะ
อ่าครับ
หลังคาบ้านเนี่ย
อืม
สมมุติว่าเขาทำหลังคาบ้าน
ครับ
นะฮะอาจจะต่อลงรถออกมานะ
เขาก็อยู่ทำหลังคาอยู่ในที่เขา
อยู่ในที่ของเขา
อืม
อยู่ในที่ของเขา
แต่ปรากฏว่าฝนตก
อ่าอ่ารู้เหมือนรู้เลย
น้ำมัน
<laughs> อ่าวิถีน้ำวิถีน้ำ
มัน มันล้ำมามันไม่ได้ล้ำคือ
คือ คือด้วยความแรงของน้ำไง
อ่า มันแรงไป
อ่าด้วยความแรงของฝนเนี่ยที่ตก
อ่า
ชายคาบ้านเนี่ยอยู่ในที่ดินของของเขาจริง
คือถ้าถ้าถ้าฝนตก
ครับเบาๆอ่า
เบาๆ อ่ามันก็ลงในที่เขา
อ่ะถูก
แต่ถ้าฝนตกแรงๆ
ครับ
คือเรียกว่าอ่ากระแสน้ำ
อ่ะ
ที่ฝนมันตกลงมาเนี่ยมันแรงไป
ว่า
อ่ามันก็เลยล้นเข้ามาในบ้านเรา
มัน มันเลยจากที่ดินของเขา
ใช่
เข้ามาในที่ดินของเรา
อืมครับ
อ่าทำให้มาเซาะดินไอในบ้านของเราเนี่ยอ่าเนี่ย
ข้างๆกำแพงเราอ่าเป็นร่อง
ครับ
อ่า
นี่เนี่ย ผู้ท่านผู้ฟังก็ถามมา
ครับ
ว่าไอ้อย่างนี้เนี่ย
ท่านผู้ฟังหรือว่าบ้านตัวเองครับ
อืม บ้านโอ้ข้างบ้านผมดีฮะสองสองฝั่งโอ้
อืม
นะช่วยเหลือเกื้อกูลมีอะไรก็เออทนาย
ครับ
ไปเที่ยวนี่มาซื้อไอ้นี่มาฝากซื้อนั่นมาฝาก
โอ้โห
นะผมก็
เพื่อนบ้านดีเพื่อนบ้านดีนะฮะ
ว่าดีครับผมเหมือนเหมือนเหมือนคงไม่ย้ายไหนแล้ว
อยู่ที่นี่ฮะ
<laughs> อยู่ที่นี่แล้วครับ
<laughs>
<laughs> นะฮะถ้าเขาไม่ย้าย
ครับ
<laughs> เออแต่ไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเออผมไม่รู้ว่าเขาคิดว่าผมดี
อ๋อ
<laughs> แต่ผมคิดว่าเขาดีแหละ <laughs> นะ
<laughs>
เอออย่างเงี้ยมัน
ครับ
มันจะทำยังไงดีเพราะในเมื่อเนี่ย ในเมื่อเขาก็ปลูกบ้านหลังคาบ้านก็อยู่ในที่ของเขา
ก็นั่นเนี่ยก็ผมผมถ้าเป็นผมผมก็บอกว่าเอ้ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ่า อืม
อ่างั้นถ้างั้นคุณก็ไม่ต้องไปห้ามฝน
ไปห้ามเทวดาไม่ให้
อ่าคุณก็ต้องไปห้ามฝนนะฮะคุณก็ต้องขึ้น
<laughs> เออ
อ่าไปยิงเทวดานู่นนะฮะไม่ให้สั่งให้ฝน
ไปฟ้องเทวดาเลย
อย่าให้ฝนตกมาหนักตกเบาๆหรือว่าตกที่อื่นหนักแต่พอหลังคาบ้านเนี่ยให้ตกเบาๆนะฮะ
เออ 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 ครับ
ผมก็อ้างว่าอ่ะเป็นเหตุสุดวิสัย
อืม
อ่า
ไอ้ที่พูดมานี่ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัย
มา อ่าผมผมบอกว่าเอ้ยถ้าผมเป็นเจ้าของบ้าน
เออ ครับ
ผมว่าเป็นเหตุสุดวิสัยอ่าฝนฟ้าจะห้ามห้ามได้ไงนะฮะแดดจะออกคุณห้ามได้ไหมล่ะ
เออ อ่า อ่าเออใช่นะเออ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> อ่า
<laughs> คุยกับทนายคุยยากนะ
คุย
ครับ
เออ
ฝนฝนจะตกห้ามได้ไหมไม่ห้ามห้ามไม่ได้อ่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
ครับ เออเออ โอ้
เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องที่ทุกคนทุกคนทั่วๆไปย่อมจะต้องรู้อยู่แล้ว
นะ ครับอืม
นะทีนี้ปรากฏว่ายังไงฮะ
อ่า
มันเสียหาย
เสียหายสิ
อืม
เพราะว่าฝนตกมันน้ำมันลงมาบ้านผมเนี่ยบ้านผมก็เป็นร่องเป็นเออ
อ่าแล้วชายคาอยู่อยู่ในบ้านของผมไหมล่ะก็อยู่
เออนะเออใช่
ใช่ไหมฮะ อ่าผมก็เถียงก็อยู่ในบ้านผม
ผมไม่ไปอยู่ใกล้ทนายเอ็กซ์คนแล้ว
<laughs> อ่าชายกระเบื้องขอบกระเบื้องก็อยู่ในที่ผม
อ่ะ ครับ ครับ ครับอืม
อ่าแล้วจะมาเรียกร้องค่าเสียหายอะไรจากผม
เออนะ
ใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ย มันต้องเรียกได้
เรียกได้ไหมครับ
มันต้องเรียกได้ครับเขาเขาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเนี่ย
อืม
จะต้องทำการป้องกันหรือไม่ก็ต้องรื้อหลังคาออกไปไม่ให้วิถีน้ำมันตกมาในที่ดินของเราได้
อืม อืม
นะฮะหรืออาจจะใส่รางน้ำนะฮะเพราะความเสียหายมันเกิดขึ้นในบ้านของเรา
ครับ ครับ
นะจากการกระทำ ของเขา
อ่าก็ผมก็บอกว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยผมไม่รู้ผมจะรู้ได้ไงว่าฝนมันตกขนาดนี้
อ่า <laughs> ต้องรู้ฮะ อ่ะต้องรู้ต้องรู้การสร้างบ้านนะ
นะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับมันก็คือเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่า
ครับ
นั่นนะเป็นเรื่องที่เรา สมควรจะรู้
อ่า
ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องรู้ไอ้ต้องรู้เราต้องรู้อยู่แล้วแต่ต้องเราต้องสมควรจะรู้
อืม ครับ
ว่าถ้าฝนมันตกมาเนี่ย
ครับ
เราย่อมเล็งเห็นได้ว่า
อืม
มันต้อง กระเซ็นเข้าไปบ้านเขาแน่นะฮะอาจจะไปโดน
อืมกระเซ็นวิกระเซ็นวิถีวิถีวิถีน้ำไม่กระเซ็นกระเซ็นไม่เป็นไร
อ่า อาจจะไปโดน <laughs> อาจจะไป
<laughs> เออ
โดนกำแพง
เออ
สีเสือถลอกอะไรเงี้ยอ่า
เออแล้วฮะ นะฮะ ก็
นะครับถ้าเกิดความเสียหาย
ครับ
ก็เรียกค่าเสียหายได้
ครับ ใช่ครับ
อืม
นะ
เขาเรียกว่าอ่าเป็นละเมิด
อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คุยกัน
ครับ
นะคุยกันดีกว่าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้
คือ เราก็บอกเออใส่รางซะพูดดีๆนะฮะให้ก็ใส่รางให้เรียบร้อย
อ่าพูดดีๆใช่ อ่านะ
นะครับ
เออก็อย่างนั้นนะนะฮะแม้กระทั่งต้นไม้เลยทนายเอก
อืม ครับ
นะฮะไอ้ต้นไม้ตอนปลูกตอนเล็กๆเนี่ยมันมันก็ขึ้นอยู่ในที่ดินของเรา
อืม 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 ครับ
นะฮะเราปลูกในที่ดินของเรา
อืม
นะปลูกไปปลูกมาพอต้นมันใหญ่ขึ้นกิ่งก้านสาขารากไม้มันเข้าไปในบ้าน
อืม
ขางๆนี่ครับ
อืม้ อืม
มันก็เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเพราะไปไปรบกวนสิทธิของผู้อื่นเขา นะ
อืม
แม้นไอ้ที่แม้นไอ้ตัวต้นเนี่ยมันจะอยู่ในบ้านของเราก็ตามแต่มันล้ำเข้าไป
ครับ
นะ
อืม
ไอ้บ้านข้างๆเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ
ตัด
ตัดได้
แต่ต้องบอกกล่าวก่อน
แต่ต้องบอกกล่าวก่อน
ครับ
นะฮะ
ถ้าตัดแล้วไม่บอกกล่าว
ครับ
ก็ต้องดูเจตนา
ครับ
นะครับว่าเจตนาจะทำให้ทรัพย์สินเขาเสียหายหรือเจตนาเพื่อที่จะ
อืม เออ
ไม่ให้กิ่งไม้เนี่ยมันมาทำความเสียหายกับบ้านเรา
ครับอืม
นะฮะก็ต้องอยู่ที่เจตนา
ครับนะฮะถ้าตัดแล้ว
อ่ะแล้วถ้าเราปลูกฟักทองไว้ในที่เรา
ครับ
แต่มันยอดมันดันเลื้อยไปในที่เขาแล้วไปออกลูกในที่เขา
อ่า เออ เออ
อย่างนี้ฟักทองนี่เป็นของใครครับ
คุยกับทนายนี่คุยยาก <laughs> นะก็เลื้อยเข้าไปโอ้ยออกลูกออกออกลูกอยู่ในที่ดินของเราเราเก็บกินดิ
อ่าอยู่ในที่อยู่ในที่เราเลยนะแต่แต่มันขึ้นในที่เขา
เออ อะไร เออเขาปลูก
ปลูกมันเลื้อยมาเอง
เลื้อยมาเองลูกมันขึ้นในที่เรา
นั่นน่ะดินะฮะ
เออเก็บกินเลยดิ
กินได้ไหมฮะ
กิน
มันไม่ได้นะครับอืม
กินก็ไปกินก็ไปลักทรัพย์เขาสิ
ไม่ได้นะครับอันนี้เขาเรียกว่าหลักกรรมสิทธิ์นะฮะหลักกรรมสิทธิ์คือคือเรามีกรรมสิทธิ์ในต้นฟักทองอยู่อยู่ในที่เรานะฮะอ่าอยู่ในที่ดินของเราแต่ถ้ามันเลื้อยไปเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ
เออ อ่า เออ อ่า อืม ครับ อ่า
เรานี่ตอนมันเลื้อยเนี่ยเราก็ ถ้ามันจะเลื้อยทางนู้นเราก็จับยอดมันหันมาทางนี้ <laughs> มันจะได้อยู่ในที่เรานะฮะแต่ถามว่าต่อให้มันเลื้อยไปบ้านอื่นเขาอ่าอีกคนหนึ่งอ่ะที่
เออ อืมอืม
นั่นน่ะก็ไปไม่มีสิทธิ์ที่จะไป
ครับ เก็บกินนะ
ไปไปเก็บกินนะฮะ
โอ้นะ
ยกเว้นว่าถ้าเขาอนุญาตไปเก็บกินไม่ได้นะครับ
นะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะข้างบ้านกัน
จะไปแจ้งความว่าฟักทองบุกรุกก็ไม่ได้นะครับ
<laughs> เออใช่
<laughs> นะครับสรุปไม่มีสิทธิ์
<laughs> นะ ไม่มีสิทธิ์นะ
ไปฟันก็ไม่ได้นะอ่าฟันก็โดนทำให้เสียทรัพย์
อ่า ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า นี่คือเรื่องของข้อกฎหมาย
ครับ
แต่ในในสภาพความเป็นจริงเป็นความเป็นจริงของของของวิถีชาวบ้านแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ของวิถีของของการอยู่ร่วมกันนะฮะ
ครับ
ต้องคุยกัน
คือถ้าในเมืองเนี่ยผมเชื่อว่าอ่า
นะฮะ อืม
ศอกครึ่งศอกเนี่ยคุยกันไม่ได้นะครับ
อืม ในเมืองใช่ไหม
ในเมืองหมายถึงว่าในพื้นที่หนาแน่นเนี่ย
ครับ ครับ
คือ
ถ้าถ้าถ้านี่คือว่าไทยว่าในเมืองนี่ศอกครึ่งศอกคุยกันไม่ได้
ถ้ามันมี ที่ดิน
ครับแต่ถ้าเป็นในกรุงเทพนี่ คืบสองคืบยังคุยกันไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย คือทีทะเลาะกันเนี่ยเป็นคดีความเนี่ยโอ้โหแค่คืบเดียว
เออ เออ
นะฮะ
เออ
อ่าสามสิบเซนเนี่ยโอ้โหสู้กันแล้วสู้กันอีกหมดค่าทนายเป็นแสนไม่ยอมนะฮะอืม
ครับ ครับ เออไม่ยอมนะฮะ
มันนี้คือความเจริญ
อืม ครับ
ในด้านวัตถุ
ครับ
เพิ่มขึ้นจิตใจคนก็แย่ลงนะไม่เหมือนบ้านนอกบ้านเรานะฮะ
เออ เออแต่ อ่ามันนอก
บ้านนอกบ้านเรานี่ออกไปนอกๆหน่อยที่ยังเป็นทุ่งนาเป็นอะไรอ๋อเดี๋ยวล้ำเมตรสองเมตร
ครับ อืม ครับอืม อ่า
บางคนล้ำเป็นกระทงเป็นกระทงนานะช่างมันอยากได้เอาไป
เออ เออช่างช่างมันอ่านะ
ตายไปเอาไปไม่ได้เนี่ยคิดแค่เนี้ย
นะมีไหมมีทุ่งนาไหมทนายผมจะไปล้ำสักกระทงสองกระทงเออ
ล้ำได้แต่ล้ำได้ไม่นาน
<laughs> นะฮะก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะอยู่ข้างๆกันเนี่ย
ครับ อืม
โอ้เป็นเรื่องเป็นราวกันไม่ดีฮะ
ครับ
นะฮะแต่แต่จริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ไอ้ไอ้คนที่อยู่ไกลๆส่วนใหญ่ไม่มีปัญหา
ไม่มีไม่มีครับ
ไอ้ไอ้ที่ใกล้ๆนี่แหละติดกันนี่แหละ
ใช่ ใช่
คือจะปัญหาก็ที่ติดกันนี่แหละอ่า เลยห้านาทีเนี่ยทนายเอก
ครับ
พอดีมีคำถามจากท่านผู้ฟังเขาถามมา เกี่ยวกับเรื่องของการอ่า อ่าสามีเขาถูกรถชน ตาย
อืม
นะฮะ แล้วก็เขาก็ไปแจ้งความ
ครับ
พนักงานสอบสวนก็ดำเนินคดี นะฮะ
ครับ
ก็ วันวันวันเวลาผ่านไปเนี่ยสอบสวนเสร็จ
อืม
พนักงานสอบสวนเขาก็ ส่งพนักงานอัยการ
คือเราไม่ได้เราเป็นผู้เสียหายใช่ไหม
อ่าเราเป็นผู้เสียหาย
เราไม่ได้ไปติดตามคดี
เราอ่าใช่แล้วก็
ใช่ไหมฮะ
เราเขาคือเขาเข้าใจว่า เมื่อแจ้งความมาแล้วไอ้ตำรวจนี่น่าจะโทรบอกเขาขึ้นศาลนะอะไรอย่างนั้นเขาเข้าใจอย่างนั้นนะฮะ
อืม ครับครับ ครับ
ทีนี้เราต้องต้องอธิบายเขาเข้าเข้าใจถึงว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเพราะว่าเขาเข้าไปแจ้งความเนี่ย
อืม
อ่าพนักงานสอบสวนก็สอบสวนส่งอัยการอัยการฟ้องศาล
เขาไม่ได้แจ้งเรา
อ่าไม่ได้แจ้งครับ
ครับ
ไปถึงศาลเนี่ยก็ไม่ได้แจ้งอีกเพราะว่าตัว จำเลยเนี่ยผู้กระทำความผิดเขารับสารภาพ
ครับ อืม
นะฮะ
พอรับสารภาพศาลก็ตัดสินเลย
แล้วก็ ตัดสินเลยครับ
สมมุติว่าถ้ารับแล้ว
อ่า ครับ
รับวันนี้ศาลตัดสินวันนี้เลย
ครับอืม
นะฮะ เขาก็มีไม่มีโอกาสที่จะทราบ
ครับ หลังจากนั้นสักสี่ห้าเดือนหกเจ็ดเดือนเขาก็อ้าว
เพิ่งมาตามคดี
เออมาตามอ้าวปรากฏว่า
อ่ารับไปแล้ว
ศาลตัดสินไปแล้ว
อืม
นี่มาถามเราครับ ว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นอ่า
ครับ
อธิบายให้ท่านผู้ฟังฟังนิดนึง
ครับ
ครับเป็นยังไงครับ
คือเราเองเนี่ยเราเราก็อยู่ในฐานะผู้เสียหาย
ครับ
คนหนึ่งที่มีอำนาจจัดการแทนผู้ตาย
อ่า
นะครับ
เหมือนสอนหนังสือเลยนะ
แล้วก็อยู่ในฐานะ พยาน
ครับ
ที่เราไปให้ถ้อยคำไว้
ครับ
เราก็อยู่ในฐานะพยาน
ครับ
นะฮะ เขาจะแจ้งเราก็ต่อเมื่อว่าถ้ามันมีในส่วนของค่าเสียหาย
ครับ ครับอืม
ถ้าทางนู้นเขาอาจจะ สอบถามว่ามีการเรียกร้องค่าเสียหายไหมหรือว่ามีการ
อืม
จะให้ยื่นคำร้องเรียกค่าเสียหายไหมเขาก็อาจจะแจ้งมาที่เราว่าเราประสงค์ไหมนะฮะกับอีกอย่างหนึ่งถ้ากรณีที่
ครับ อืม
จำเลยเขาสู้คดี
ครับ
ครับถ้าจำเลยเขาสู้คดีเนี่ย อัยการนะครับ
อืม
ก็จะขอหมายศาลมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยไปเป็นพยาน
ครับ ครับ
แล้วก็ให้การตามที่เราให้การไว้กับพนักงานสอบสวน
ครับ
นะฮะนั่นนะถึงเราจะทราบ
อืม อันน่ะถึงจะทราบว่าเราต้องไปศาล
ครับแต่กรณีนี้ถ้าเขารับสารภาพเนี่ยเท่ากับคดีไม่มีการต่อสู้นะครับจำเลยไม่ได้ต่อสู้คดี
ครับ ครับ อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องเอาพยานไปสืบ
อืมเพราะเขารับแล้ว
อืมไม่จำเป็นต้อง รับแล้วไม่จำเป็นต้องเอาพยานไปนำสืบ
อืม ครับ
นะครับก็ไม่ต้องก็ไม่เท่ากับไม่รู้นะครับ
อ่าศาลก็ตัดสินเลย
อ่ะ ก็ตัดสินเลยนะครับ
อ่า
ส่วนค่าที่หายค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าเรายังถ้าเรายังติดใจอยู่ยังติดใจอยู่นะครับเราก็ต้องไปฟ้อง
อืม ครับ
ต่างหากนะครับต้องไปฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่ง
อ๋อ ครับ
เอาเองนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยเราไปแจ้งความแล้วเนี่ยเราเราต้องมีหน้าที่ที่จะต้องไป
ครับ แต่ ครับ
ติดตามด้วย
อืม
นะฮะไปติดตามด้วยเอ๊ะไปถึงไหนแล้ว
ครับ
เอ่อส่งอัยการแล้วเราก็ไปดูที่อัยการ
ครับ
นะฮะส่งไปศาลแล้วเราก็ไปดูที่ศาล
อืม
นะตรงนั้นเราต้องติดเป็นฝ่ายที่จะต้องไปติดตาม
ครับ
นะฮะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่
เราก็ไปดูที่ศาลได้แล้วก็จะมีวันนัดอยู่ว่าขึ้นศาลวันไหนยังไง
ครับ ครับ อืมอืมนะฮะทีนี้ในในกรณีแบบนี้เนี่ยก็ยังไม่เสียหายถึงขนาดอ่าไม่ได้อะไรเลย
นะครับ อืม
ก็ยังสามารถที่จะฟ้อง
ฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่ง
อ่า
อ่านะครับอาจจะเรียกค่าขาดประโยชน์ขาดการงานค่าปลงศพอะไรแล้วก็
ครับ อืม
ก็เรียกได้นะครับ
ยังเรียกได้อยู่เพราะว่าวันเวลาผ่านไปเพียงแค่
ยังเรียกได้
เจ็ดแปด เดือนเท่านั้นนะฮะอ้าวหมดเวลาสำหรับวันนี้
ครับ
นะฮะถึงไหมฮะ
ครับ ก็พบกันสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้า
นะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เดือดร้อนตอนไหน พึ่งใครไม่ได้ทุกคนจงใฝ่จดจำไม่ได้รับความเป็นธรรม ได้เคยแนะนำโปรดฟังกันไว้ รายการ หมอกฎหมายทนายชาวบ้านอาจารย์
คุยเฟื่องเรื่องเมืองเพชรร่วมเป็นส่วนหนึ่งไปกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์